สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับหาได้ที่ไหนครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นด้วยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับณคุณรถบ้านมือสองครับวันนี้มีรถมานำเสนอนะครับเป็น Toyota Corolla Altis นะครับมือเดียวป้ายแดงครับซื้อเงินสดออกห้างเป็นข้าราชการโรงพยาบาลสมเด็จนะครับที่สำคัญมีประกันชั้นหนึ่งติดมาด้วยนะครับรถสภาพสวยจัดๆเลยครับสภาพ1ใน1,000 คันเลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับล้อแม็กเดิมออกห้างนะครับได้ยางปลายปี 2022 นะครับก่อนจะไปชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ารถคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นตัวท็อป 1.6G นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพนี้ผมให้ 1 ใน 1,000 คันเลยครับ สภาพเดิมกิ๊บเลยครับ น็อตไม่มีขยับครับ ทั้งคันเลยครับ ได้ตัวท็อป 1.6G นะครับ ดิสเบรก 4 ล้อนะครับ ยางมิชลินนะครับ ดอกหนาๆเลยนะครับ ปี 2022 นะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ สภาพสวยมากนะครับ น็อตไม่มีขยับเลยครับรถมือเดียวป้ายแดงข้าราชการใช้นะครับ สภาพสวยจัดๆเลยครับนี่ครับสีสวยเงาวิบวับทั้งคันครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับกันศาสตร์ติดมาให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ล้อแม็กนี้ไม่มีรอยเลยนะครับ สวยๆกิ๊บๆเลยครับ สภาพเดิมจ๋ามากๆครับ มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ลูกค้าก็สามารถต่อประกันชั้นหนึ่งไปได้เรื่อยๆนะครับ ไฟหน้าใสๆขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับ มีไฟตัดหมอกมาคู่หนึ่งนะครับ ตัวท็อป 1.6G นะครับดูสีครับ
อุ้ยทำไมสวยจังอะ
สีสวยมากๆครับ สภาพสวยมากครับ มาชมภายในกันบ้างครับ ภายในเลี่ยมกิ๊บเลยครับ ดูภายในครับ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ สภาพสวยมากครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดทั้งคันนะครับดูแผงประตูครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับไฟประตูออกครบครับ พวงมาลัยปรับ4ทิศทางนะครับเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับคอนโซลสวยงามไม่มีแตกหักนะครับหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ สภาพสวยกิ๊บจริงๆครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันบ้างครับ เบาะหลังก็สวยๆเลยครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ นี่ครับ เบาะหลังนี่แทบจะไม่มีคนนั่งเลยครับ สวยสะอาดมากๆครับ พรมสปาทำความสะอาดมาใหม่หมดนะครับฝ้าหลังคาไม่มีสกปรกครับสวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับ แผงประตูสวยงามไม่มีแตกหักครับนี่ครับไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับ สภาพสวยกิ๊บจริงๆครับคันนี้ นี่ครับแผงประตูสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักครับวางแก้วน้ำใหญ่ๆได้เลยนะครับ ภายในสวยกิ๊บเลยครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดครับ ฟิล์มไฮคูลอย่างดีนะครับนี่ครับ แผงประตูสวยงามครับไม่มีแตกไม่มีหักไฟประตูออกครบครับไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับ คอนโซลสวยงามไม่มีแตกหักเบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ ดูครับ สภาพสวยมากครับ วางของห้อยของ อเนกประสงค์มากๆนะครับช่องเก็บของไม่มีแตกหักครับ ช่องเก็บของไม่มีแตกหักครับสวยสะอาดสะอ้านครับสปาทำความสะอาดมาใหม่หมดครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับลืมนี่ ปี09แท้นะครับ 1.6G ปี09แท้นะครับ ไม่ใช่09ลากจดนะครับ กุญแจครบเลยนะครับ สตาร์ทติดง่ายๆนะครับชึ่งเดียวติดนะครับ มีตัวล็อกเบรกมาเรียบร้อยนะครับนี่นะครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เครื่องเดินเรียบเงียบมากๆนะครับเลขไมล์ 215,000 โลเท่านั้นครับรถวิ่งน้อยมากครับเจ้าของใช้ดูแลรักษาดีมากครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ครบหมดครับ
ฟ้าคะนอง 70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักหนักมากบางแห่ง
แอร์เย็นลมแรงครับ ปรับใช้ได้ทุกเบอร์ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง
ลมนอกลมในไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ
60% ของพื้น หนักบางแห่ง
ใช้งานได้ครบหมดนะครับ
ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง
ไฟขอทางนะครับใช้งานได้ครบหมดนะครับ
60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักหนักมากบางแห่ง
เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับช่องเก็บของไม่มีแตกหักนะครับเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับช่องวางแก้วน้ำนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ พักแขนกลาง2ชั้นนะครับใช้งานได้ครบหมดนะครับปรับเลื่อนได้ปกตินะครับ ปรับตามสรีระการขับขี่ของแต่ละบุคคลได้เลยนะครับนี่ครับ ไฟหลังคาใช้งานได้ครบหมดครับ สวยสะอาดสะอ้านมากๆครับมาดูกระจกไฟฟ้ากันบ้างครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดครับ ด้านขวานะครับ ด้านขวาก็ใช้งานได้ครบหมดเช่นกันนะครับ ปรับข้างนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานได้ครบหมดครับ ด้านซ้ายครับ ซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานได้ครบหมดครับพับข้างครับ ใช้งานได้ครบหมดเลยครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ มีประกันชั้นหนึ่งนะครับของวิริยะประกันภัยนะครับ นี่ครับเบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดเดี๋ยวมาดูเล่มกับเอกสารกันบ้างนะครับช่องเก็บของไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ นี่ครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับสีแต้มเดิมจากโรงงานนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับ เจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับที่สำคัญมีประกันชั้นหนึ่งแถมไปให้ด้วยนะครับเจ้าของเป็นข้าราชการโรงพยาบาลสมเด็จนะครับ นี่ครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ นี่ครับคู่มือต่างๆนะครับ มาครบพร้อมกระเป๋าเลยนะครับ book service อยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ คู่มือครับการใช้รถครับอยู่ครบหมดครับนี่ book service ครับ ยางครับเปลี่ยนที่ cockpit นะครับใบรับประกันยางก็อยู่ครบหมดเช่นกันครับนี่ครับ คู่มือแอร์แบ็กครับอยู่ครบหมดเลยครับ ประกันชั้น1นะครับหมดเดือน9นะครับลูกค้าก็สามารถต่อประกันชั้น1ไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาทำประกันชั้น1มาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับเจ้าของซื้อสดด้วยนะครับคันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงซื้อเงินสดค่อนข้างหายากครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับฝาท้ายกันบ้างนะครับ เครื่องเดินเรียบเงียบมากๆครับ 1,600 cc ครับรถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับเจ้าของใช้ดูแลรักษาดีมากครับ นี่ครับหัวโช้คเดิมทุกจุดครับน็อตไม่มีขยับครับฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ น็อตไม่มีขยับครับ 3L 3R อยู่ครบหมดครับตรงนี้น้ำกลั่นกระเด็นมานะครับเจ้าของเลยเอาสีมาแต้มนะครับแต่เหรียญบาทอยู่ครบหมดครับเดิมสนิทครับไม่มีชนครับน็อตไม่มีขยับครับคานหน้าเดิมสนิทครับน็อตกลอนประตูไม่มีขยับครับนี่ครับเดิมสนิทครับเหรียญบาทอยู่ครบหมดครับ 3R อยู่ครบหมดครับน็อตไม่มีขยับครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับครับหัวโช้คเดิมทุกจุดครับ นี่ครับฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ เหรียญบาทอยู่ครบหมดครับสติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานครับตาโตโยต้านะครับสติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานครับอยู่ครบหมดครับเหรียญบาทนะครับอยู่ครบหมดครับสติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานครับ สติกเกอร์ engine เดิมจากโรงงานครับ สีแต้มเดิมทุกจุดนะครับเดิมตั้งแต่ป้ายแดงเลยครับแท่นเครื่องเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับนิ่งกริบเลยครับ เครื่องเดินเรียบๆเงียบๆนะครับเจ้าของใส่แบตแห้งมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับไม่มีไอครับเดินทางไกลสบายแน่นอนครับ เจ้าของดูแล service เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกันบ้างครับ ท้ายก็กว้างขวางนะครับขนข้าวขนของสะดวกสบายนะครับมีถาดท้ายมาเรียบร้อยนะครับนี่ครับท้ายเดิมสนิทครับเม็ดอาร์ครางน้ำอยู่ครบทุกจุดครับน็อตไม่มีขยับครับตาโตโยต้านะครับอยู่ครบหน้าท้ายเลยนะครับน็อตไม่มีขยับครับ ท้ายเดิมสนิทครับไม่เคยชนครับเม็ดอาร์ครางน้ำนะครับอยู่ครบหมดครับ มีถาดท้ายมาให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือไม่เคยใช้งานนะครับนี่ครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยครับแม่แรงไม่เคยใช้งานครับ ยางตั้งแต่ออกป้ายแดงเลยครับปี09ครับ สวยเดิมสนิทมากๆครับ ทะเบียนเจ้าของขอคืนนะครับรอสลับนะครับตอนนี้ มือเดียวป้ายแดงครับซื้อเงินสดออกห้างครับรถข้าราชการคุณหมอนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร 062-191-9449 นะครับรถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับต่างจังหวัดส่งเทรลเลอร์ได้ทั่วประเทศนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ